สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวเช่นเคยครับ ทีเด็ดที่จะเน้นคู่ใหญ่ไฮไลท์ที่เพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษสำหรับศุกร์นี้จะมีเกมลีกเปิดหัวโปรแกรมสุดสัปดาห์กันนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดสี่ลีก พวกเราจะยกมาให้เพื่อนๆทั้งหมดเลย แต่ก่อนจะไปเริ่มการฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเจ้าใหม่ใจดี เว็บตรงของคนรุ่นใหม่ การเงินแข็งโป๊ก หากเพื่อนๆสนใจร่วมสนุกสามารถกดมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับประเดิมกันที่เกมพรีเมียร์ลีกระหว่างฟูแล่มพบกับทางวูฟแฮมตัน เกมนี้เจ้าบ้านต่อปอปอ โดยเจ้าบ้านนั้นแพ้มา สี่จาก ห้า เกมหลังสุด หนึ่งเดียวที่รอดพ้นคือการบุกเอาชนะลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ หนึ่งศูนย์ ทำให้ปัจจุบันพวกเขายังหนีโซนตกชั้นไม่พ้น โดยมีแต้มตามนิวคาสเซิลอยู่เพียง สาม คะแนนเท่านั้น เรียกได้ว่าเกมนี้พวกเขาสู้สุดใจแน่นอน ทีมเยือนฟอร์มก็แย่ไม่แพ้กันครับปัจจุบันไม่ชนะใครมา ห้า นัดติด เลยหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง หลักๆคือการขาดหายไปของคิมิเนส ทำให้พวกเขาเล่นบอลแบบขอไปทีครับปัจจุบันหมดลุ้นทุกสิ่งอย่าง อาจจะกลายเป็นต้องลุ้นหนีตกชั้นในช่วงท้ายครับ เทียบฟอร์มแล้วทั้งคู่แย่พอๆกัน แต่ทีมเยือนนั้นน่าเห็นใจกว่าตรงเจอโปรแกรมหนักๆ ถึงอย่างไรมองว่าบอลรอพักไม่น่าเสี่ยงเลยแม้แต่น้อย หากมีใครจะได้ชัยในเกมนี้ก็มองว่าทางฟูแล่มมีโอกาสมากกว่าครับ คู่ต่อมาเป็นเกมลีกเอิงระหว่างเมสและลีล เกมนี้ทีมเยือนต่อครึ่งลูก เจ้าบ้านน่าเสียดายที่ฟอร์มตกอย่างหนักในช่วงหลัง โดย สี่ เกมหลังสุดนั้นเก็บได้เพียงแต้มเดียวแบบน่าละเหี่ยใจ ผลก็คือพวกเขาหล่นมาอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางเข้าไปแล้ว ซึ่งปัญหาหลักของพวกเขาคือเกมรุกนั่นเองครับ เมื่อเทียบกับทีมอันดับใกล้เคียงกัน พวกเขายิงประตูได้น้อยมาก ส่วนทางด้านทีมเยือนปีนี้มีลุ้นแชมป์ เกมล่าสุดหักปากกาเซียนบุกไปตบเปแอสเชถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้แม้ผลงาน ห้า นัดล่าสุดพวกเขาจะชนะเพียง สอง นัด แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขากลายมาเป็นจ่าฝูงเพียงหนึ่งเดียวแล้ว ปัจจัยหลักที่ทำให้ลิวขึ้นมาถึงขั้นนี้ คือเกมรับที่เหนียวแน่นครับ เสียไปเพียง สิบเก้า ประตูน้อยที่สุดของลีก ซึ่งเมทส์เองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่โดนดีไปแล้วในนัดแรก โดยพวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสยิงประตูได้เลยครับ มองแล้วเกมนี้ทีมเยือนไม่แพ้แน่นอน แต่ก็ต้องมาลุ้นกันหน่อยครับ หากหวังจะได้ชัยชนะออกมา เพราะจะประมาทเกมรับของเมสก็ใช่เรื่องซะที่ไหน สนับสนุนโดยลูก้าเบ็ดสามหกเก้า ข้ามมาทางฝั่งบุนเดสลีกาเป็นอาร์เมเนียบีเลเฟลปะทะกับไฟรบวก เกมนี้ทีมเยือนต่อปอปอครับ ทางเจ้าบ้านดิ้นรนสุดฤทธิ์เพื่อหนีตกชั้น แต่ สิบ เกมหลังสุดพวกเขาก็ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งรูปเกมก็ไม่ต้องพูดถึง เป็นรองเขามาตลอด ที่หนักเลยก็คือเกมรุกอย่างที่หลายคนทราบ เพราะเรียนตามตรงตั้งแต่ขึ้นชั้นมาแล้วเจอโควิดอดเสริมทีม ทำให้คุณภาพของผู้เล่นเป็นรองเพื่อนร่วมลีกพอสมควรครับ ทางด้านผู้มาเยือนผลงานทรงๆเหมือนปีก่อน แม้ปัจจุบันจะมีลุ้นโควต้าคว้าบอลยุโรป แต่ก็ยากครับ แต่ก็อย่างที่เคย พวกเขาไม่ต้องเหนื่อยลุ้นหนีตกชั้นในช่วงท้าย ดังนั้นเกมนี้ไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาไม้ไหน เพราะฟอร์ม ห้า นัดหลังนั้นชนะ สอง แพ้ สาม อย่างไรก็ตามเทียบคุณภาพและฟอร์มการเล่นแล้ว ทีมเยือนก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีครับ ปัจจัยเดียวที่ทำให้เกมนี้ดูเสี่ยง คือพลังหนีตายของเจ้าบ้าน กับการปล่อยซึมของผู้มาเยือน ดังนั้นเกมนี้มองว่าเจ้าบ้านน่าจะไม่แพ้ครับ แต่ใครเล่น play safe แนะนำข้ามไปเลยดีกว่า คู่สุดท้ายอูเอสกาพบกับทางเอลเช่ เกมนี้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูก โดยทางอูเอสกาฟอร์มดีดขึ้นมาในช่วงหลังจนพ้นบ๊วย หก เกมหลังนั้นชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางตาม safe zone อย่างเอลเช่ที่จะเจอกันในเกมนี้อยู่ สอง แต้มเท่านั้น ต้องบอกว่าหลังเปลี่ยนกุนซือไปเมื่อต้นปี สไตล์การเล่นของพวกเขาปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีมาก จากบอลสุดห้าวกลายเป็นบอลเน้นเหนียวแน่น จนเสียประตูน้อยมากในช่วงหลังครับ ทีมเยือนหลังจากออกตัวแรงในช่วงต้นฤดูกาลระยะหลังแทบไม่ชนะใครเลย ยี่สิบสี่ เกมหลังในลีกนั้นชนะเพียง สอง นัดเท่านั้น แต่ก็เก็บแต้มมาได้เรื่อยๆ ด้วยผลเสมอครับ หากใครไม่แน่จริงกินพวกเขายาก ด้วยฟอร์มระยะหลังต้องบอกว่าเจ้าบ้านเหนือกว่านิดหน่อย แถมกำลังใจมาเนื่องจากช่วงหลังแววอยู่รอดเริ่มเห็นอยู่บ้างครับ ดังนั้นเกมนี้มีโอกาสจบเสมอมาก แต่หากจะมีทีมไหนได้ชัย มองว่าเจ้าบ้านนั้นมีภาษีดีกว่านิดหนึ่ง เพื่อนๆที่สนใจร่วมสนุกสามารถกดมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แอบกระซิบตรงนี้ว่าน้องใหม่รับเพิ่มไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้พวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ